สีกระเบื้องไม่ยอมเปลี่ยน คุณโบ๊ทใช้สีชมพูเลยเหรออะไรประมาณนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่าเราทำการประหยัดต้นทุน เนื่องจากกระเบื้องตรงนี้เนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่แล้วมันก็ยังติดทน เราจึงใช้หน้ากระเบื้องเดิมแล้วก็ขัดกระเบื้องให้สะอาด แล้วก็ขูดยาแนวใหม่ ลงยาแนวใหม่ทั้งหมด มันก็เหมือนได้พื้นใหม่ๆแล้ว ถ้าคุณลูกค้าท่านเนี้ยที่ซื้อไปเนี่ยที่จะโอนพวกเนี้ยเขาอยากจะเปลี่ยนเป็น เอส พี ซี ได้ไหมโอ้โหเยี่ยมเลย ระดับพื้นไม่ต้องปรับเลยครับเพราะช่างกระเบื้องปรับระดับพื้นมาแล้ว คุณสามารถปู เอส พี ซี ที่มีโฟมเนี่ยปูทับไปได้เลย ตรงเนี้ยจะเป็นพื้นไม้แบบมูจิหรืออะไรก็แล้วแต่ทำได้แต่คำถามคือคุณโบ๊ทแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อล่ะ นี่ไงเห็นไหมเข้ามาสู่การประเมินบ้านเหมือนเดิม เมื่อกี้พูดค้างเอาไว้ การประเมินบ้านเนี่ยเรารู้แล้วว่าหลังเนี้ยอ่ะผมเฉลยแล้วกันหลังเนี้ยเขายื่นธนาคารได้หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท ผมขายที่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับซึ่งจะมีส่วนต่างอยู่ประมาณแสนกว่าบาท ถ้าคุณรู้แล้วว่าแบงก์มาประเมินเนี่ยแบบเนี้ยจะทำให้บ้านมีมูลค่าเพิ่มขึ้น คุณก็สามารถไปตั้งราคาขาย ให้มีแก็บให้กับคนซื้อเนี่ยเขาสามารถไม่ต้องกู้เงินส่วนต่าง เช่นกู้ค่า renovate กู้ค่าเฟอร์นิเจอร์เขาเอาส่วนต่างตรงนี้โดยที่เสียดอกเบี้ยเป็น home loan ย้ำนะ ดอกเบี้ยเป็น home loan เป็นดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดแล้วไม่มีอะไรถูกกว่านี้แล้วนะครับถ้าเป็นกู้แบบ renovate ดอกเบี้ยก็จะเป็น สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ากู้แบบต่อเติมก็ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ว่ากันไป สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
บ้านหลังนี้นะครับทำการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันพรุ่งนี้เราจะทำการโอนบ้านกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้ผมมีเทคนิคในการที่จะทำให้บ้านคุณเนี่ยขายได้ง่าย แล้วก็ขายได้ไวขึ้นนะครับ เพียงเทคนิคเท่านี้ต้องบอกว่าในคลิปนี้จะอธิบายละเอียดมากนะครับ เพียงเทคนิคเท่านี้เราจะทำการขายบ้านได้ไวนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า เหมือนดังชื่อคลิปเลยนะครับ รู้ราคาประเมินธนาคารนะครับคุณจะสามารถขายบ้านได้ไวขึ้นอ่ะรู้ราคาประเมินยังไง ก่อนอื่นต้องบอกว่าบ้านหลังนี้คุณสังเกตนะทาสีใหม่เห็นไหมทำประตูใหม่ทำรั้วใหม่ทำอะไรใหม่ ซึ่งต่างจากบ้านหลังอื่นๆในโครงการเนี่ยคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้เปรียบเทียบอะไรขนาดนั้นนะ ซึ่งบ้านของผมก็มีอีกหลังหนึ่งข้างในนี้นะหลังสีขาวเหมือนกัน ผมเคยซื้อมาเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็ทำการ renovate ทาสีขาวเหมือนกัน นี่หลังนี้เลย ตรงบริเวณเลยแท็กซี่ไปหน่อยนะครับ ทาสีเหมือนกันอะไรเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ผมเนี่ยเคยเข้ามา renovate แล้ว และผมอะรู้ราคาประเมินของบ้านในโครงการนี้ ยกตัวอย่างเช่น บ้านหลังเดิมของผมนะครับ ราคาประเมินธนาคารอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดอ่ะฟังผมดีนะหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะ ซึ่งบ้านไทยประมาณ ยี่สิบสอง วานะครับ มีประมาณสัก สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำเนาะ แต่เขาอะตัวบ้านเขาอะจะใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะ อย่างบ้านหลังนี้ที่เราขายออกไวนะ ต้องบอกให้เลยว่าบ้านหลังนี้เราทาสีภายนอกใหม่ทั้งหมด แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเรา renovate ทำให้บ้านเนี่ยมันขายออกไว โดยการรู้ราคาประเมินตั้งแต่ต้นแล้ว การรู้ราคาประเมินตั้งแต่ต้นเนี่ยนั่นหมายความว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเมื่อทำการ renovate นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ราคาประเมินจะต่างกับตอนที่ยังไม่ renovate อ่ะต้องบอกอย่างนี้นะว่าเดี๋ยวนี้ธนาคารฉลาดนะเขาจะไม่ให้แบบว่าอ่ะโอเคมาถ่ายรูปบ้านนะครับก็คือคนประเมินบ้านนะเนาะมาถ่ายรูปบ้านนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลหลังนู้นหลังนี้หลังนั้น เดี๋ยวนี้มันต้องมี detail ลงไปลึกๆ ยกตัวอย่างเช่น บ้านหลังนี้หัวมุมนะหัวมุมยังไง มันก็จะมีหลายมุมเนาะอย่างเช่น มุมนี้ด้านข้างตรงนี้คุณผู้ชมมาดูมันจะมีความต่างอ่ะอันนี้หัวมุมเหมือนกันนะด้านข้างตรงนี้เห็นไหมบ้านบ้านสีเขียวเขาจอดรถกันด้านข้างได้เห็นไหมก็จอดชั่วคราวได้ เช่น จอดแปะเสร็จเข้าบ้าน มีญาติพี่น้องมาอ่ะไปเสร็จเรียกว่าจอดแล้วจรอ่ะไม่ชั่วคราวนะครับ ก็คือตรงเนี้ยจอดได้ แต่ต่างกันนะหลังอย่างหลังมุมตรงนี้คุณผู้ชม ด้านหลังตรงนี้ จะต่างกันเลยนี่เห็นไหมตรงนี้แปะได้คันเดียว ฝั่งนี้แปะได้สองคัน แต่ต้องปีนปีนตัวบ้านนิดนึงอ่ะปีนนิดนึงแต่ถ้าคุยกับข้างบ้านได้อ่ะพี่ผมขอแปะตรงนี้ พี่แปะข้างหลัง ผมแปะข้างหน้าอะไรก็ว่ากันไป ตรงเนี้ยมันจะแปะได้ง่ายกว่าเห็นไหมหลังมุมตรงนี้ต่างไหมต่างเนาะอ่ะเริ่มเข้าใจเนาะหรือจะเป็นมุมสุดหมู่บ้านเลย ก็ต่างกัน ดังนั้นเนี่ยราคาประเมินมันไม่ใช่ว่าเขาจะมาดูแค่หน้าบ้านอย่างเดียวแล้วทำเลที่ตั้งของตัวบ้านในโครงการ เมื่อโครงการขายตอนคุณซื้อมือหนึ่งต่างกันนะ หน้าสวน หัวมุมกลับรถกับหัวมุม main street เห็นนะต่างกัน หัวมุมกลับรถก็คือมันเป็นบ้านที่จะต้องเว้นระยะนะครับ ก็คือสร้างไป สี่สิบ เมตร จะต้องมีระยะเพื่อที่จะให้รถดับเพลิงเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรดับเพลิงตอนที่เกิดปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าอยู่หัวมุมกลับรถกับหัวมุมซอยถนน หัวมุมซอยถนนราคาจะดีกว่า ดังนั้นเราก็คุยกับแบงค์ว่า ธนาคารครับเวลามาประเมินเนี่ยช่วยประเมินทำเลที่ตั้งของตัวบ้านด้วยครับ และช่วยประเมินว่าบ้านของเรา renovate ใหม่หมดเลยครับ เช่น ประตูก็ทำใหม่นะครับ หลังคาหน้าบ้านไม่ได้ทำใหม่แต่ก็ renovate นะครับ ก็มีหลังคาหน้าบ้าน ตรงเนี้ยคิดเป็นราคาประเมินเพิ่มเติมได้นะครับ หรือตรงพื้นที่ผมยืนพื้นเนี่ยเรารื้อกระเบื้องใหม่หมดเลยคุณผู้ชมรื้อใหม่ทั้งหมดเลย ของเดิมนี่นะเขาแบบปูสีอะไรก็ไม่รู้แต่เราอะรื้อใหม่ทำระดับพื้นใหม่ แต่มันอาจจะได้ประมาณหนึ่งไม่อาจจะได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ที่รู้ๆคือเดิมทีเนี่ยเขาไม่สามารถเอารถยนต์เข้ามาจอดได้นะครับ เดิมทีเป็นผนังเลยเดินเข้าคือมนุษย์เดินเข้าได้อย่างเดียว รถจอดไม่ได้แต่อันเนี้ยรถยนต์จอดได้สบายๆเลยหนึ่งคันคุณผู้ชมดูเห็นไหมสบายๆเลยนะฮะแล้วข้างนี้จอดมอเตอร์ไซค์ได้อีกคันนึงนี่ข้างหน้าจักรยานได้อีกคันนึง เห็นไหมหรือมอเตอร์ไซค์ได้สองคันก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราทำการ renovate ใหม่ เดิมทีใครจำมาได้ตรงนี้มีศาลด้วยนี่ศาลอยู่ตรงนี้ทำการขนย้ายไปแล้วนะครับ และเข้าไปข้างในใครจำมันได้ มีชุดไทยด้วยอ่ามีชุดไทยมีข้าวของเต็มบ้านเลย แต่ตอนนี้ เราทำการ renovate เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บางท่านบอกว่าคุณโบ๊ทขัดใจเนี่ยเห็นหลายคลิปแล้ว สีกระเบื้องไม่ยอมเปลี่ยน คุณโบ๊ทใช้สีชมพูเลยเหรออะไรประมาณนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเราทำการประหยัดต้นทุน เนื่องจากกระเบื้องตรงนี้เนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่แล้วมันก็ยังติดทน เราจึงใช้หน้ากระเบื้องเดิมแล้วก็ขัดกระเบื้องให้สะอาด แล้วก็ขูดยาแนวใหม่ ลงยาแนวใหม่ทั้งหมด มันก็เหมือนได้พื้นใหม่ๆแล้ว ถ้าคุณลูกค้าท่านเนี้ยที่ซื้อไปเนี่ยที่จะโอนพวกนี้เขาอยากจะเปลี่ยนเป็น เอส พี ซี ได้ไหมโอ้โหเยี่ยมเลย ระดับพื้นไม่ต้องปรับเลยครับเพราะช่างกระเบื้องปรับระดับพื้นมาแล้ว คุณสามารถปู เอส พี ซี ที่มีโฟมเนี่ยปูทับไปได้เลย ตรงนี้จะเป็นพื้นไม้แบบมูจิหรืออะไรก็แล้วแต่ทำได้และคำถามคือคุณโบ๊ทแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อล่ะนี่ไงเห็นไหมเข้ามาสู่การประเมินบ้านเหมือนเดิม เมื่อกี้พูดค้างเอาไว้ การประเมินบ้านเนี่ยเรารู้แล้วว่าหลังเนี้ยอ่ะผมเฉลยแล้วกันหลังเนี้ยเขายื่นธนาคารได้หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท ผมขายที่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับซึ่งจะมีส่วนต่างอยู่ประมาณแสนกว่าบาท พื้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยค่ากระเบื้องยางนะ ผมเดานะไม่ถึง สองหมื่น อ่ะไม่ถึง สองหมื่น รวมค่าแรงช่างที่ปูเลยเอาไป สองหมื่นห้าพัน เนี่ยเต็มที่เลยนะรวมบัวรวมไปด้วยเนี่ย สองหมื่นห้าพัน แบบแพงๆเลย ซึ่งบอกให้เลยว่าเขามีส่วนต่างเป็นแสนดังนั้นเนี่ยพื้นตรงเนี้ย เอส พี ซี พื้นกระเบื้องยางพื้นอะไรก็แล้วแต่เขาสามารถเลือกในแบบที่เขาชอบได้จะปูก้างปลาจะปูแนวตรงปูได้หมดเลยผมจึงเล่นการตลาดแบบที่ว่ารู้ราคาประเมินแบงก์อยู่แล้วว่าราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทถูกไหมแต่เราขายแค่หนึ่งหกเก้าลูกค้ามีส่วนต่างโดยที่ลูกค้าไม่ต้องต่อเติมหน้าบ้านและไม่ต้องต่อเติมหลังบ้านคุณผู้ชมมีห้องครัวให้แล้วนะมันอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะเพราะช่าง renovate เสร็จไปสักระยะแล้ว เพราะว่าบริเวณ renovate เสร็จเนี่ยก็ต้องเอาประเมินเข้าต้องรออนุมัติ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่เราทำการต่อเติมเนี่ยมันเป็นมาจากโครงสร้างเดิมนะครับตรงนี้เราไม่ได้เพิ่มเติมเลยประหยัดค่าใช้จ่ายไปหลังคาด้านบนเป็นโครงสร้างเดิมแต่เก็บสีเก็บสนิมเก็บผุนะครับเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ปูนแต่เรารื้อหน้าบานออกให้ปูกระเบื้องด้านล่างให้อะไรให้เรียบร้อยเก็บงาน sink ปูกระเบื้องผนังเพิ่มเติมให้อีกส่วนหนึ่งจริงๆตรงนี้ค่า renovate เนี่ยไม่ได้สูงแต่ว่าเราทำเพื่อที่จะให้มีราคาประเมิน ต่อเติมหน้าบ้านและต่อเติมหลังบ้านราคาประเมินจะเพิ่มขึ้นนะดังนั้นนี่นี่คือเทคนิคเลยถ้าคุณรู้แล้วว่าแบงก์มาประเมินเนี่ยแบบนี้จะทำให้บ้านมีมูลค่าเพิ่มขึ้นคุณก็สามารถไปตั้งราคาขายให้มี gap ให้กับคนซื้อเนี่ยเขาสามารถไม่ต้องกู้เงินส่วนต่างเช่นกู้ค่า renovate กู้ค่าเฟอร์นิเจอร์เข้าส่วนต่างตรงนี้โดยที่เสียดอกเบี้ยเป็น home loan ย้ำนะดอกเบี้ยเป็น home loan เป็นดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดแล้วไม่มีอะไรถูกกว่านี้แล้วนะครับถ้าเป็นกู้แบบ renovate ดอกเบี้ยก็จะเป็น สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ากู้แบบต่อเติมก็ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ว่ากันไปถ้ากู้แบบ อย่างเงี้ย home loan เนี่ย สอง ถึงสามเปอร์เซ็นต์ คุ้มกว่าผ่อน สามสิบ ปีด้วยเห็นไหมอ่ะห้องน้ำสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่เลยใช้คอตโต้เลยนะครับฝานี่คือ soft close คุณผู้ชมนี่ soft close ไม่ลงไม่ดังตึ้มฝักบัวเปลี่ยนใหม่อะไรเปลี่ยนใหม่นะครับตรงนี้ประตูก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอ่าเห็นไหมเรียบร้อยด้านบนจะพาขึ้นไปสีบันไดนี่ทาให้ใหม่เลยเดินยังเหนียวเท้าอยู่เลยเนี่ย นะฮะ ราวจับอะไรพวกนี้เราทาสีน้ำมันให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกนอนลูกตั้ง คือบ้านหลังนี้ถ้าถามว่าอะไรที่เราลงทุนเยอะสุดก็คือด้านบนที่ผมกำลังจะยืนอยู่นั่นก็คือ พื้นกระเบื้องทั้งหมดเลยที่ผมยืนอยู่เรารื้อกระเบื้องชั้นสองยกฟลอร์ นะแล้วก็เลือกเป็นกระเบื้องที่แบบดูแบบมูจิดู soft ๆดูไม่แบบฉูดฉาดจนเกินไปเข้ากับทุกคนได้นะครับตรงนี้เราเก็บสีให้ใหม่ประตูนะครับเปลี่ยนลูกบิดทุกชุดนะครับนี่เลยเห็นไหมมีกุญจงกุญแจให้อะไรให้ประมาณนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าในการซื้อบ้านกับเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีส่วนต่างเรื่องของการ renovate เนาะดังนั้นเนี่ยในส่วนต่างเนี่ยคุณผู้ชมคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยพื้นตรงเนี้ยปูกระเบื้องให้ใหม่ยกฟลอร์เห็นไหมอ่า เดินเข้ามาได้เลยเนี่ยนะกว้างมาก นะครับ เนาะ renovate ใหม่ปูกระเบื้องใหม่อะไรใหม่ให้สีฝ้าเก็บให้ใหม่ใส่ไฟดาวไลท์ให้ใหม่เกือบทั้งหลังนะตรงเนี้ยสี warm ๆเนี่ยเป็นไฟใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเข้ามา mood and tone มันก็จะดูแบบอบอุ่นดู homey เนาะหรือแม้กระทั่งระเบียงด้านหน้าเก็บงานทาสีให้ภายนอกทั้งหมดนะครับทีนี้สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารนั่นก็คือเราเนี่ยถ้ามองนะ เรา renovate มากที่สุดก็คือการรื้อกระเบื้องตรงนี้ทั้งหมดยกฟลอร์ก็จริงเก็บสีภายนอกภายในก็จริงแต่สิ่งที่มันมีส่วนต่างหรือมันมี gap เนี่ยที่คุณลูกค้าจะได้ไปอ่ะนั่นก็คือในส่วนของการ renovate ที่ไม่ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายเยอะแล้วนะครับ เดินเข้ามาด้านในบ้างคุณผู้ชม ประตูตรงนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะประตูเก่ามันเก่าแล้วประตูเปลี่ยนให้ใหม่สองบานเลยสามบานทั้งหลังนะครับเป็นประตู ยู พี วี ซี เดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชมต้องบอกว่าตรงนี้ drop step ก็คือแยกโซนเปียกแห้งให้นะครับตรงนี้ถ้าอยากจะกั้นกระจกก็กั้นได้เนาะหรือจะเป็นสุขภัณฑ์คุณผู้ชมนี่ใหม่กิฟเลยคอตโต้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมฝา soft close ฟึบ อ่ะโอเค เวลา คุณผู้ชมเนี่ยถ้ากำลังดูอยู่แล้วอยากจะขายบ้านผมจะบอกให้เลยว่าคุณสามารถเป็นนัก renovate ได้เลยนะโดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นนักพัฒนาอสังหาหรือเป็นช่างมืออาชีพแบบผมแต่เมื่อดูคลิปแล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณต้องมีไอเดียแล้วแหละนะครับอย่างบ้านคุณเนี่ยอะไรที่มันไม่ได้คล้ายคลึงกับบ้านแบบที่มันขายได้เร็วแบบนี้คุณก็ไปทำให้มันคล้ายคลึงกันยกตัวอย่างเช่นผนังเนี่ยถ้าคุณอยู่มานานๆเนี่ยยังไงมันมีคราบสกปรกเปื้อนเปื้อนอย่างแน่นอนผมว่าทาสีภายในใหม่นะผมจะเลือกใช้สีที่แบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะทาให้มันดูใหม่แต่ไม่ต้องแบบคลีนปลอดเชื้อปลอดอะไรขนาดนั้นเวลาคนอยู่อาศัยแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่มาซื้อเนี่ยจะเป็นยังไงแต่มันจะมีสีถังแบบ สี่พัน ห้าพัน อันนั้นก็เกินไปเราก็ใช้สีราคาที่มันกลางๆหน่อยนะครับหรือไม่ก็จะเป็นงานฝ้า งานฝ้าเนี่ยจริงๆแล้วฝ้าฉาบเลี่ยมเนี่ยแก้ไม่ยากนะแล้วก็คุณสามารถติดไฟดาวไลท์ติดให้มันดูสวยงามแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะหรือจะเป็นประตูประตูลูกบิดเนี่ยส่วนมากผมจะเปลี่ยนให้ใหม่แต่ถ้าลูกบิดมันไม่เก่ามากก็ใช้ได้นะครับทั้งหมดเนี่ยจะทำให้บ้านของคุณเนี่ยขายได้ไวขายได้ง่ายขึ้นสองห้องด้านหลังยังไม่ได้พาไปดูเนาะต้องบอกว่าอย่างอย่างเช่นห้องนี้นะครับอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนลูกบิดให้นะประตูเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดินเข้ามาด้านในเนี่ยปูกระเบื้องให้ใหม่สังเกตนะเหล็กดัดเนี่ยมันเป็นเหล็กดัดอันเดิมแต่เราเลือกที่จะใช้สีในโทนเดียวกันคือสีขาวทั้งหมดมันก็จะดูเรียบร้อยมินิมอลน้อยแต่มากอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะมาต่อต้องบอกว่าบ้านใครที่เป็นทาวน์โฮมแล้วกำลังจะขายเนาะเหล็กดัดคุณมีสีสันต่างๆนานาเนี่ยมันอาจจะเริ่มเก่าแล้วใช่ไหมถ้าคุณอยาก renovate คุณก็เปลี่ยนเป็นสีขาวทั้งหมดมันก็จะดูสวยจริงๆคุณสามารถเอาสีน้ำมันเนี่ยมาไล่แต้มไล่ทาได้เลยนะช่างเนี่ยของเราเนี่ยสังเกตนะเขาก็ทาแบบได้แบบมันก็คงแบบไม่เหมือนสีอบตอนที่มือหนึ่งหรอกแต่มันก็มองไกลๆถ้าไม่ได้ไปเพ่งมากมันก็สามารถใช้งานได้โดยที่ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็แกะออกแล้วก็โป๊ะโป๊ะอะไรโป๊ะหัวน็อตเก็บงานก็ได้แต่ส่วนมากลูกค้าเขาจะใช้อ่ะมันมันมีประโยชน์อ่ะเนาะอยู่ทาวน์โฮมต้องมีเหล็กดัดอะไรประมาณนี้นะครับผนงผนังพวกนี้เก็บให้หมดตรงนี้บานเกล็ดเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรขอโอนก่อนเพราะอะไรเพราะเขากู้เกินได้ไงแล้วหลังเนี้ยมีคนสนใจเยอะมากทีแรกผมประกาศ หนึ่งจุดห้าเก้า แต่ผมดูทรงทำไปทำมามันบานปลายอ่ะขนาดเป็นช่างอ่ะยังบานดังนั้นเนี่ยผมจึงทำการเปลี่ยนราคาเป็นหนึ่งหกเก้าลูกค้าก็ซื้อไม่ไม่ใช่ว่าเราไปกดราคาหรืออะไรนะคือเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเราไม่รู้หรอกว่าบ้าน renovate เนี่ยมันจะมีอะไรเสียหายเพิ่มเติมบ้างดังนั้นเนี่ยถ้าผมแนะนำคุณควรที่จะจ้างช่างแบบรับเหมาแบบจบทั้งหลังอ่ะดีกว่าและสุดท้ายคุณไม่ต้องบานปลายเพราะว่าขนาดเราเป็นช่างเองนะเรารื้อกระเบื้องงานแรกคือรื้อกระเบื้องข้างบนออกหมดเนาะเพราะมันระเบิดใช่ไหม มันยังมีงานจุกจิกอีกนะเช่นรื้อเสร็จพี่โบ๊ทไปเจอสายไฟพี่โบ๊ทเจอท่อน้ำตรงนี้ต้อง แยกท่อสกัดหลบนิดนึงนะเพราะว่าพื้นเดิมทีเนี่ยเขาปูกระเบื้องทับท่อไว้เรามองไม่เห็นอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังดังนั้นเนี่ยเราสามารถเข้าไป service คุณได้เข้าไปบริการคุณได้นะครับถ้าคุณยังไม่มั่นใจให้เราไปประเมินราคาหน้างานก่อนได้นะครับค่าสำรวจหน้างานเพียง สองพัน บาทเท่านั้น สองพัน บาทเนี้ยนะครับรวมไปถึงเราเนี่ยจะเดินทางตั้งแต่บริษัทเราเนี่ยไปถึงบ้านของคุณลูกค้าเข้าไปให้คำแนะนำคำปรึกษาและส่งใบเสนอราคาพร้อมกับแบบ Dimension ก็คือแบบ สอง ดี ระยะกว้างคูณยาวเท่าไหร่พื้นที่ตรงนี้อย่างเช่นห้องตรงนี้เนี่ยถ้าคุณลูกค้าบอกจะทำหนึ่งห้องก็คือหนึ่งรายการ renovate พื้นกระเบื้องผนังทั้งหมดเราจะทำเป็นหนึ่งรายการจะมีราคาในแต่ละอย่างเช่นพื้นเท่าไหร่ผนังเท่าไหร่ฝ้าเท่าไหร่เราจะระบุใน บี โอ คิว อย่างละเอียดหรือแม้กระทั่งคุณบอกว่าอยาก renovate ทั้งหลังเราก็จะแบ่งเป็น renovate ชั้นหนึ่ง renovate ชั้นสองห้องน้ำชั้นหนึ่งห้องน้ำชั้นสองห้องนอนห้องรับแขกก็แยกเป็นแต่ละรายการคุณลูกค้าจะได้รายละเอียดแบบนี้ไปด้วยนะครับที่สำคัญก็คือบางเดือนเรามีโปรโมชั่นค่าสำรวจหน้างานลดราคาบางเดือนนะลดไปถึง แปด ร้อยแปดสิบแปด บาท บางเดือนลดไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้คือต้องบอกไว้เลยว่าแล้วแต่เดือนแล้วแต่โปรโมชั่น บางเดือนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี อย่าลืม add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลย แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสาร รอจังหวะค่าสำรวจหน้างานที่ราคาไม่สูงมากเราก็ค่อยจองมาก็ได้นะครับ อันนี้คือบอก guideline ให้เลย อ่า โอเค หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะ และที่สำคัญต้องบอกว่าบ้านนี้ขายได้ไวจริง เพราะว่าเรารู้ราคาประเมินธนาคาร ตั้งแต่วันที่เราอะประมูลก่อนที่เราซื้อด้วย ดังนั้นเนี่ยจะทำให้ราคาเข้าซื้อเราได้ต่ำกว่าตลาด และค่า renovate ที่ผมมีช่างอยู่แล้วเนี่ยสามารถควบคุมราคาได้ในระดับหนึ่ง ที่สำคัญก็คือมันบานปลายมานิดนึงอะแต่มันก็ยังเหลืออีกอะที่สำคัญที่สุดมากกว่านั้นก็คือลูกค้าแย่งกันซื้ออันนี้สำคัญสุด แต่ถ้าคุณ renovate ยังไงถูกแสนถูก คุณซื้อมายังไงถูกแสนถูก แต่ไม่มีลูกค้ายกหูโทรถามเนี่ยอันเนี้ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นอะไรที่ลูกค้าโทรมาถาม โทรมาไถ่แล้วก็อยากรู้อยากซื้อเนี่ยอันเนี้ยคือคำตอบเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันหวังว่าจะขายบ้านกันออกด้วยเร็ววัน <laughs> โดยเร็ววันนะอ่ะคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ